พามาเบิ่งดอกทุเรียนจ้ะ ทุเรียนหมอนทองพี่น้อง ยังบ่ทันถึงสี่ปีเด้อจ้ะ สามปีกว่าๆ มาเบิ่งว่าดอกมันบานหรือยัง เฝ้าแต่หน้าบ้านก็บ่ค่อยได้มาหลังบ้านจ้ะพี่น้อง มีแต่พ่อใหญ่ใส่ดูแล อันนี้บานล้นแล้วพี่น้องนี่ หางแหย่เพิ่นว่าจังไดล่ะนี่ดอกถอดหางแหย่แล้ว หางแหย่เริ่มใหม่แล้วจ้ะ สุดที่ออกใหม่ก็ยังมีมาอีกจ้ะ ออกดอกใหม่มาเรื่อยๆ สิเป็นหน่วยให้เฮาหรือบ่พี่น้องนี่ปลูกธรรมชาติอีหลีอีหลอจ้ะ นี่จ้ะ ผลช่อหนึ่งยังจุ่มอยู่จ้ะ ช่อทางนี้กำลังบานจ้ะ ลุ่นๆน้ำกันพี่น้อง ปลูกแบบธรรมชาติบ่ใส่ สารเคมี บ่ฉีดยาอีหยังเลยจ้ะ เพราะว่าบ่ฮู้พี่น้อง บ่ฮู้สิซื้อมาฉีด เพราะว่ามันต้นเดียว ก็เลยลองปล่อยแบบให้แค่น้ำกับ ขี้หนูแล้วก็ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้าจ้ะ นิดหน่อยก่อนช่วงสิเอาดอกจ้ะ ต้นนี้มูซันคิงบ่ออกดอกเลยพี่น้องนี่ ก็สิพาเบิ่งพาเบิ่งผลไม้ทุกอย่างแหละจ้ะมื้อนี้ ต้นนี้เป็นหมอน ยัง น้อยอยู่จ้ะ พื้นที่หนึ่งงานหลังบ้านจ้ะ ลำไยก็เริ่มออกดอกเลยจ้ะ แต่ว่าสิจับหน่วยหรือบ่ก็บ่ฮู้ บักไฟก็หน่วยใหญ่ไว้อยู่จ้ะ สิได้ซิมอยู่พี่น้องปีนี้ อาจสิได้ซิมแต่บักไฟก็บ่จัก หมากอันอื่นจักสิจับหน่วยให้ อยู่หรือบ่ เพราะว่าเพิ่งเป็น หน่วยปีแรกจ้ะ รู้สึกว่าใหญ่ขึ้นอยู่ บักไฟฮะ ปกติมันสิหน่วยโดกแห้งจ้ะเห็นในคลิปเนาะบักไฟ มะไฟ เป็นหน่วยปีแรก เดี๋ยวไปเบิ่งอัน หมากลิ้นจี่ต่อจ้ะพี่น้อง หมากให้จักสองหน่วยติดจักสองหน่วยก็คือสิไข่อยู่ปีนี้ ให้เพิ่นเป็นธรรมชาติเพิ่นจ้ะ หมากลิ้นจี่พี่น้องนี่ ต้นนี่ ลิ้นจี่จักรพรรดิจ้ะ
มันออกหน่วยแล้วบ่
ออกแล้ว เสียงไผวะ <laughs> อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมแน่
สวัสดีครับ
ปิดเทอมแล้วบ่ลูก
ปิดเทอมแล้ว
แม่นบ่บ่แม่นวันเสาร์อาทิตย์อีกบ่ตัวแต่แม่ วันเสาร์อาทิตย์ก็เว้าตั้งแต่ปิดเทอมได้ลูกก็ได้ ครูก็โทรว่าบ่ทันได้สอบอยู่เบิ่งติล่ะลูกหน่วยมัน สิได้กินอยู่ดอกปีนี้เออนี่ดิ
มันเป็นยังดีบ่ มันเขียวเลย
อืมนี่นี่นี่ ลิ้นจี่จักรพรรดิจ้ะพี่น้อง เป็นหน่วยหลายอยู่จ้ะ ขอให้จับหน่วย เนาะปีนี้เนาะท่านว่าเนาะ
ครับ
โอ้ขอให้อัน จับ หลายๆยานมันหล่นนะพี่น้องเป็นหน่วยแล้วก็ยานมันหล่นอีกคือเก่าจ้ะ นี่ เป็นตาอ่อนซ่อนอยู่จ้ะสะออนอยู่ ดกอยู่ได้ล่ะท่านว่า
อืม
ดกอยู่เนาะ
ครับ
นี่ลูกนี่นี่พี่น้องบักแก้วใหญ่ หมากลิ้นจี ลิ้นจีจักรพรรดิ
นี่แดงง่ายมากเลย
พี่ฟังนี่พี่น้อง
ได้เลยนะ
น้อยบักใหญ่เลยนี่
อ่า
แต่ว่าลิ้นจีเนาะพ่อหนึ่งบ่ทันจับบ่ทันเป็นหน่วยอยู่จ้ะปีนี้ รุ่นรุ่นรุ่น สิได้กินบ่จักรพรรดิ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ราดสารอีหยังจ้ะ สิบปีแล้วพี่น้องนี่กำลังเป็นหน่วยให้
ดีแล้ว
อันพากันเว้าว่าสิตัดทีมจ้ะ เพิ่นหลบเป็นหน่วยให้จ้อย นี่
ตาแต่นี้มันเทียม
เออตัดต้นนั้นพริกไทยทิม
อืม
เพราะว่าเพิ่นเป็นกาฝากในอันนี้ ย่านต้นลิ้นจีตายเออ
เป็นหน่วยเลย
เดี๋ยวไปเบิ่งบักม่วงต่อ ไปออกไปทางพี่ลูกปะ โง่ออกเมื่อแล้ว อู้กล้วยอันเล็บมือนางคืออันนี้สมบูรณ์คักแท้
ก็ได้ ไม่มีบอ
นี่นี่เออ บักม่วงก็มีเป็นเจ็ดอย่างแล้วผลไม้
แต่ว่าง
บักนาวสิโละทิมแล้วล่ะบ่เป็นหน่วยเลยม่วนนี่
ก็ก็มีบอก
ครับ ออกมาทางหน้าบ้านก็สิมี บักเขือบักพริก
แค่เรา
<laughs> บักเขือเน่า ต้นหอมจ้ะ
นี่การหอมไรอยู่
ผักกะหล่ำบักนาว บักนาวต้นเดียวก็พอกินจ้ะ กะหล่ำนี่ได้กินไปอีกหลายเดือนอยู่จ้ะพี่น้อง ก็สิกินลูกเพิ่นจังซั่นล่ะจ้ะ นี่ลูกหน่อย หัวใดแกนก็ตัดกินจ้ะ ตัดไปเรื่อยๆ เอาล่ะท่านผู้ชมก่อนท่านว่าห่อนแห้ง จ้า คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้อง สวัสดีจ้า